เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยเราบอกกันว่ามันจะเป็น future of finance นะคะ tokenization น่ะมันเป็นแค่ท่อนแรกแค่นั้นเองในการที่เรากำลังทำแต่หรือเชื่อว่าจริงๆพัฒนาการของ Market เนี่ยเราน่าจะได้เห็น development ของ Market นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการต่อยอดเทคโนโลยีต่อยอด asset tokenization เนี่ยไปสู่ financial product อื่นๆ จริงๆเนี่ยเราก็ welcome ในเรื่องของการทำ partnership หรือจริงๆจะมีหลายๆบริษัทที่มาร่วมผลักดันใน market นี้เนี่ยหรือคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี คือในตลาดที่เป็นเรื่องใหม่เนี่ยถือว่าในบางครั้งเราก็อาจจะต้องจับมือกันในการที่จะช่วยกันพัฒนาช่วยกัน shape market นะคะสวัสดีค่ะ จิตตินันท์ ชาติสีหราช ซี อี โอ Token X ค่ะ Token X เนี่ยเรา set up บริษัทก่อตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ต้องบอกว่า สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีทองของสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคือพอพูดถึงสินทรัพย์ดิจิทัลอ่ะ คนจะคุ้นเคยกับคริปโตเคอเรนซี คนจะคุ้นเคยกับ Metaverse นะคะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราก่อตั้งต้นปีนะคะ ก็เป็นช่วงที่จริงๆสถาบันการเงินชั้นนำต่างๆเนี่ยอย่างเช่น ดี บี เอส เจ พี Morgan พวกนี้เราก็รวมถึงอย่าง Facebook ที่เราก็จะได้ยินกันว่าเปลี่ยนชื่อบริษัทนะคะมาเป็น Meta ใช่ไหมคะ ก็จริงๆก็เป็นปีทองเลยนะคะ แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ทางสำนักงานกลต.เนี่ยท่านก็เปิด License ไอ ซี โอ Portal พอดีนะคะ ก็จริงๆเนี่ยที่เราจัดตั้งบริษัท เพราะว่าจริงๆก็มีคนพูดถึงเยอะว่าจริงๆสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า Blockchain Technology เนี่ยมันก็เป็น Future of Finance มันจะมา disrupt วงการการเงินนะคะ ซึ่ง SCB X เราเองเนี่ยพอเราเป็นผู้นำในเรื่องของ Financial Technology Group ก็หนีไม่พ้นว่าเราเนี่ยก็ต้องเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ก็เป็นที่มาว่าเราจัดตั้ง Token X ด้วย Mandate ในการที่มาเรียกว่า explore นะคะ แล้วก็ experiment ในเรื่องของ tokenization นะคะ แล้วก็การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆ ทีนี้พอพูดถึงในเรื่องของ service อะค่ะ เราก็ได้ license จากสำนักงานกลต.นะคะ ที่เรียกว่า ไอ ซี โอ Portal นะ แต่ว่าถ้าพูดถึง Service ในภาพรวมของเราอะค่ะ เราเป็น end-to-end tokenization solution provider นะคะ ก็เป็นทั้งการให้คำปรึกษานะคะ เป็นทั้งคนที่ provide technology นะคะ ก็เป็น Tech as a Service นะคะแล้วก็เป็นคนที่ช่วยขายโทเค็นด้วยนะคะก็จะเป็นในหลากหลายมิตินะคะก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของ Service ของเรานะคะจะมีทางด้านของ Real X ที่เป็น Condominium Back Token นะคะก็ต้องบอกว่าสปอนเซอร์ของเราตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นทาง Origin นะคะแล้วก็ล่าสุดที่เป็นดีลที่เพิ่ง launch ไปเนี่ยก็เราเรียกว่า SumX Token นะคะก็จริงๆสปอนเซอร์ของเราเนี่ยจะเป็นในกลุ่มบูติกนะคะก็เป็นอันแรกเนี่ยจะเป็น Condominium Back นะคะก็อันที่สองเนี่ยเป็นออฟฟิศสำนักงาน จริงๆ Tokenization เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เราสร้างตัวแทนของ value ของอะไรบางอย่างขึ้นมาในรูปแบบของ digital token นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของการสร้างโทเค็นที่เป็นตัวแทนของ value เนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะก็อันนั้นเนี่ยเทคโนโลยีก็ ready แล้วมันทำไม่ยากนะคะทีเนี้ยมันก็step ต่อมาว่าในตัวของ value นะคะก็อะไรที่มันมี value เราก็จะทำโทเค็นขึ้นมา represent ได้นะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงในส่วนที่เรียกว่าเรามี asset back หรือว่า project back ที่เป็น underlying เนี่ยเราก็ต้องไปดูในกฎระเบียบต่างๆของแต่ละประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ยเราก็มีกฎระเบียบต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูว่าเอ๊ะเราให้บริการเราดูจากอะไรนะคะก็จะเป็นเรื่องพวกนี้ว่าเทคโนโลยีนะคะ underlying คืออะไรแล้วกฎระเบียบคืออะไรนะคะพอเรารู้เรื่องราวพวกนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นแก่นที่เราจะคุยกับทางลูกค้าแล้วนะคะว่าจริงๆเป้าหมายของการออกโทเค็นเนี่ยจริงๆ goal ในเรื่องของ business เนี่ยคือต้องการให้เป็น instrument ในการทำอะไรนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นในเรื่องของการระดมทุนนะคะเราก็อาจจะต้องเข้าใจแล้วว่าเอ๊ะเราเอา asset อะไรมา back หรือเราเอา project อะไรดีนะคะแล้วก็มันมีกฎเกณฑ์ specific อะไรที่ต้องทำอีกไหมนะคะแล้วก็มาดูในเรื่องของ process และว่าเราจะ execute เรื่องนั้นๆได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องของ fundraising เนี่ยเราก็คงจะมาดูในเรื่องของ tokenomics ในเรื่องของ structure นะคะว่าถ้าพูดถึงในมุมของ issuer ต้องการอะไร แล้วในมุมของ investor เองอะค่ะเขาจะมี response หรือว่าเราคิดว่ามันเหมาะกับ target ของ investor แบบไหนนะคะแล้วก็ sizing แล้วก็ market situation เนี่ยมัน match กันหรือเปล่า คือถามว่ามันเป็นอะไรบ้างเนี่ยอาจจะขออนุญาตอ้างอิงในในฝั่งของสำนักงานกลตนิดนึงนะคะว่าคือท่านก็บอกว่า investment token หรือว่าการทำ fundraising เนี่ยคือเขาให้ข้อกำหนดอยู่ หก อย่างด้วยกันนะคะก็คืออย่างแรกเนี่ยเป็นในเรื่องของ real estate back token ก็คือค่อนข้างชัดเจนที่ยกตัวอย่างกันไปนะคะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเป็น infrastructure back นะคะก็เป็นในเรื่องที่เป็นลักษณะที่เอาโครงการที่เป็น infrastructure เนี่ยมา back ในการออกโทเค็นนะคะแล้วก็จริงๆอย่างที่สามเนี่ยเป็นภาพที่ใหญ่กว่าก็คือเป็น project back นะคะจริงๆเนี่ยในฝั่งของ infra ก็เป็น project เหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นค่อนข้าง specific ที่เป็น โครงสร้างพื้นฐานก็จะมีกฎเกณฑ์ specific สำหรับมันนะคะ แต่ว่าใน general เนี่ยก็จะมี project back token ที่สามารถทำได้ว่าเป็น underlying เป็น project อะไรก็ได้ ที่เราระดมทุนไปแล้วก็เอาไป develop แล้วก็เอาไปเรียกว่า operate โครงการ แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาแบ่งผู้ลงทุนนะคะ จริงๆ พออย่างที่สี่เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ debt like นะคะ ก็คนอาจจะคุ้นเคยเหมือนลักษณะคล้ายๆกับ ถ้ามองในเรื่องของ return นะคะว่าคือ return หลักๆเนี่ยมันค่อนข้างแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นได้ fix คูปองทุก quarter เท่าไหร่ก็ว่าไป อันนี้จะเป็นลักษณะของ debt like นะคะ แล้วก็ สอง ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของธีมของ sustainability นะคะ ก็เป็นโปรเจกต์เช่นเดียวกัน แต่ว่ามีข้อกำหนดพิเศษสำหรับในเรื่องของ sustainability นะคะ แล้วก็ในอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ soft power นะคะ ก็คือการระดมทุน เอาไป fund โปรเจกต์ที่อยู่ใน industry ของ soft power อย่างเช่นดนตรีภาพยนตร์นะคะ แล้วก็ละคร แล้วก็ศิลปะเป็นต้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยคือ underlying เนี่ยมันหลากหลายมากเลย มันสามารถทำได้เยอะมากๆนะคะ ในในกรอบของกฎเกณฑ์ของ สำนักงานกลต.ในต่างประเทศเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้มาในลักษณะ asset หรือ project back แต่ว่ามาในลักษณะของการ tokenize security นะคะ ก็ เรื่องราวพวกนี้จะเห็นได้ว่าจริงๆโดยเทคโนโลยีมัน apply กับ underlying อะไรเยอะมากเลย แล้วแต่กฎเกณฑ์ของแต่ละประเทศที่อนุญาตให้ทำตลาดของเมืองไทยเนี่ยมันมีในเรื่องของ real estate ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนเห็นภาพชัดเจนนะคะ แล้วก็ real estate เนี่ยเป็น industry ที่ใหญ่ แต่ว่าถ้าเราเห็นจาก หก แบบที่ทางสำนักงานกลต.ท่านกำหนดออกมาเนี่ยเราพอจะเห็นทรายของเทรนด์แล้วแหละ เพราะว่า เรียกว่าคนที่เข้าไปปรึกษาหรือคนที่มีโปรเจกต์เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่อยู่ในกรอบของ หก อย่างนี้แหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Soft Power ก็คงมีคน พิจารณาอยู่นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ Green นะคะ ที่จริงๆทาง Token X เองก็มีการ เรียกว่าทำโปรเจกต์อยู่กับสปอนเซอร์ที่ชื่อ Ditto นะคะ ก็เป็นในเรื่องของโครงการปลูกป่าโกงกางนะคะ ก็เราคาดว่าจะเป็นโครงการแรกที่เข้าเกณฑ์ Sustainability Token ของทางสำนักงานกลต.จริงๆ Tokenization เนี่ยอย่างที่เรียนว่ามันคือการ convert value ออกมาเป็น token ใช่ไหมคะ เราสร้างตัวแทนของของบางอย่าง ซึ่งตัวของของที่เราบอกว่ามันเป็น underlying เนี่ยแหละมันก็คือ อาร์ ดับเบิลยู เอ ก็คือ real world asset นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นของที่เรียกว่าเป็น tangible asset หรือว่า intangible asset นะคะ หรือ จริงๆ อย่างเงินไม่อย่างเมื่อสักครู่ที่เล่าไปอ่ะก็เป็นในเรื่องของ asset tokenization หรือ real world asset ได้ทั้งหมดเลย จริงๆ ถ้าพูดถึง tokenization เป็นกระบวนการ แต่ว่า อาร์ ดับเบิลยู เอ เนี่ยมองเป็นว่าเป็น underlying นะคะก็คือ real world asset ก็ขออนุญาตอ้างอิงจาก report หรือว่า research ล่าสุดละกันนะคะของทาง Ripple กับ บี ซี จี ที่เขาทำร่วมกันนะคะเมื่อตอนสักต้น April ที่ผ่านมานะคะเขาก็มีการ forecast ว่าจริงๆในตลาด อาร์ ดับเบิลยู เอ นะคะในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยน่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก trillion ยู เอส ดอลลาร์นะคะแต่ว่าเขาก็คิดว่ามันจะเติบโตไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเก้า trillion ในปี สองพันสามสิบสาม นะคะคือถ้าดูเนี่ยก็เป็น compound growth ประมาณสัก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะคะแต่ว่าก็เข้าใจว่าคือการทำ forecast เนี่ยอาจจะมี เรียกว่า acceleration หรือว่าการเติบโตเนี่ยที่อาจจะน้อยลงจากในช่วงก่อนหน้านี้นะคะเนื่องจากว่าสมัยก่อนนู้นเนี่ยก็อาจจะคิดว่าตลาดจะ move ไปเร็วกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้ก็ยังมีการเติบโตที่สูงมากแต่ว่าก็อาจจะทอนลงมานิดนึงค่ะโครงการเนี่ยต้องมีเรียกว่ามี asset หรือมีโปรเจกต์ที่เราต้องพิจารณาแล้วแหละว่ามีคนที่ให้ value ใช่ไหมคะหรือมีคนที่สนใจที่อยากจะลงทุนเพราะว่าถ้าคนไม่สนใจเนี่ยการ mint token หรือเราเข้ากระบวนการ tokenization มันก็ออกมาก็ไม่มีคนสนใจใช่ไหมคะก็จริงๆต้องต้องเป็นเรียกว่าโครงบริษัทที่มีโครงการที่น่าสนใจก่อนนะคะพอน่าสนใจแล้วก็แน่นอนก็คือเขาต้องการที่จะระดมทุนนะคะก็คือต้องการเงินไปบริหารจัดการไปสร้างไป develop ไป operate โครงการก็ว่าไปนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยก็พอเราอยู่ในสายของที่เรียนว่าเป็นสาย regulate ที่กลต.ให้การกำกับควบคุมดูแลเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีกระบวนการในการทำตามกฎระเบียบต่างๆในเรื่องของการขออนุมัติ filing นะคะในเรื่องของ governance ต่างๆในการบริหารจัดการทำงบการเงินเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรียกว่าเบสิกของการระดมทุนทั่วๆไปถ้าพูดถึงเราให้บริการในเรื่องของ tokenization อย่างที่เรียนนะคะว่าเริ่มตั้งแต่การที่ให้เป็นที่ปรึกษาการเป็นเพื่อนที่ทำให้เขาเข้าใจในตลาดนี้มากขึ้นไปจนกระทั่งช่วยเรียกว่าพาเขาไปออกโทเค็นให้ประสบความสำเร็จนะคะในมุมนึงเนี่ยก็บอกว่าคิดว่าเขาเป็นลูกค้าแต่ในมุมนึงเนี่ยเราก็คิดว่าเราเป็น partner กันเพราะว่าการทำเรื่องราวใหม่ๆเนี่ยจริงๆมันก็ต้องใช้ความพยายามทั้งสองฝ่ายนะคะในการที่ต้องช่วยกันในการเรียกว่าพัฒนาแล้วก็ develop โครงการไปด้วยกันค่ะ Project Guardian เนี่ยเป็นโครงการความร่วมมือนะคะของทาง regulator นะคะใน ภาคการเงินก็คือ เอ็ม เอ เอส ในสิงคโปร์นะคะแล้วก็ร่วมมือกับทาง Business Operator ในฝั่งของอุตสาหกรรมการเงินนะคะจริงๆมันเริ่มต้นเนี่ยก็คือเริ่มจากสิงคโปร์นั่นแหละนะคะในการที่เขามามีเป้าหมายร่วมกันในการที่จะมาสร้างให้เกิด liquidity แล้วก็มาสร้างให้เกิดประสิทธิภาพหรือว่า efficiency ในตลาดการเงินเนี่ยผ่านสิ่งที่เรียกว่า asset tokenization นะคะก็จริงๆเป็นการเริ่มต้นของ Sandbox นะคะ Project Guardian เนี่ยเป็น Sandbox ประเภทหนึ่งที่เป้าประสงค์คือทำให้เกิด liquidity และทำให้เกิด efficiency ในตลาดการเงินนะคะซึ่งการที่เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้มันจะทำให้เราได้เห็นจริงๆแหละว่าการพัฒนาการของ traditional เนี่ยไปสู่ในโลกใหม่ผ่าน asset tokenization เนี่ยมันจะทำให้เกิดในเรื่องของ liquidity หรือทำให้เกิด efficiency ได้จริงอย่างไรนะคะโดยที่ก็เป็นการ partner หรือร่วมมือกับ international partner ก็จริงๆต้องบอกว่า Guardian เนี่ยมีหลากหลายโปรเจกต์นะคะก็จริงๆเราก็เป็นอีกเรียกว่า sub project หนึ่งละกันที่แตกออกมานะคะก็แต่ละคนเนี่ยก็จะมี initiative หรือว่ามี sub project ย่อยๆแตกต่างกันค่ะพูดถึงในระยะสั้นเนี่ยก็เรายังวนอยู่กับในเรื่องของ ไอ ซี โอ business นะคะตาม license ของสำนักงานกลต.นะคะในระยะสั้นเนี่ยก็คือการที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำ tokenization ได้ในทุกๆ underlying และในทุกๆ use case แล้วก็จริงๆก็ไม่เพียงแต่ในส่วนของ investment token นะคะจริงๆในส่วนที่เป็น infra as a service ที่เป็น token ประเภทอื่นเนี่ยจริงๆก็ต้องเรียนว่าคือ Token X เนี่ยเราก็มี ready to use tech stack ที่ถ้า operator คนไหนสนใจอะค่ะก็สามารถที่จะมาถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือเช่าใช้ tech ของเราได้เลยโดยที่ไม่ต้องไป develop ของตัวเองนะคะอันนี้ก็เป็นภาพในระยะสั้นแต่ว่าถ้าเป็นภาพในระยะยาวอะค่ะเทคโนโลยีบล็อกเชนน่ะเราบอกกันว่ามันจะเป็น future of finance นะคะ tokenization น่ะมันเป็นแค่ท่อนแรกแค่นั้นเองในการที่เรากำลังทำแต่เดี๋ยวเชื่อว่าจริงๆพัฒนาการของ Market เนี่ยเราน่าจะได้เห็นเรียกว่า development ของ Market นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการต่อยอดเทคโนโลยีต่อยอด asset tokenization เนี่ยไปสู่ financial product อื่นๆเราก็ไม่ได้มองในคู่แข่งเพราะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในแต่ละโปรเจกต์เนี่ยก็คงจะมีความน่าสนใจแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือตลาดมันก็เรียกว่ายังต้องการจริงๆเราต้องบอกว่าเราอยากให้มี player ช่วยกัน มาเรียกว่าเพิ่ม activity ในตลาดมากกว่านะคะเพราะว่าตลาดเนี่ยยังค่อนข้างจะใหม่มากๆนะคะแล้วก็จริงๆพอเราดีลกับเรื่องใหม่ๆเนี่ยเราคนเดียวบริษัทเดียวเนี่ยเราคงผลักดันตลาดไปให้สู่ mass adoption คนเดียวไม่ได้นะคะจริงๆเนี่ยเราก็ welcome ในเรื่องของการทำ partnership หรือจริงๆจะมีหลายๆบริษัทที่มาร่วมผลักดันใน market นี้เนี่ยตุ๋ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็จริงๆในมุมของการแข่งขันมีอยู่ในทุกๆเวลาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคือในตลาดที่เป็นเรื่องใหม่เนี่ยถือว่าในบางครั้งเราก็อาจจะต้องจับมือกันในการที่จะ ช่วยกันพัฒนาช่วยกัน shape market นะคะก็เป็นเรียกว่าผลประโยชน์ร่วมกันค่ะเรียกว่าเรารู้ว่าปลายทางเราอยากได้อะไรแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามให้น้องๆของเราเนี่ยโฟกัสบนผลลัพธ์โดยที่กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆนะคะกล้าที่จะเรียกว่าคิดกล้าที่จะแสดงออกมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่บนกรอบที่เราต้องกำหนดว่าเป็นความเสี่ยงหรือว่าเป็น environment ที่เรารับได้นะคะก็อันนี้ก็จริงๆมันมันก็จะทำให้เรียกว่าคนของเราปรับตัวค่อนข้างจะเร็วนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยพอเราดีลกับเรื่องใหม่วันนี้พรุ่งนี้ตื่นมาอาจจะมีเรื่องใหม่อีกแล้วนะคะก็อาจจะต้องเรียกว่าเริ่มต้นใหม่กันในทุกๆวันนะคะก็ต้องถ้ามองไปที่ผลลัพธ์ที่เราอยากเห็นเนี่ยเราก็จะปรับตัวได้เร็วและนี่คือ BUSINESS BLUEPRINT ของ Token X ค่ะ